ครับแล้วเราก็อยู่อีกกับอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับที่นำมาร่วมบูธกิจกรรมของเรานะครับที่โลตัสนาดีของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับที่ปรึกษาการขายหนุ่มหล่อของเรานะครับนั่นก็คือคุณเชนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเชนที่ปรึกษาการขายซูซูกิบ้านจันทร์อุดรธานีครับ
ครับผมก็คุณเชนครับผมเห็นด้านหลังของผมคันนี้นะครับน่าจะเป็นรถคันที่ใหญ่ที่สุดในบูธกิจกรรมของเราแล้ว
ใช่ครับผม
เป็นรุ่นไหนครับผม
รุ่นนี้เป็นรุ่นของ Suzuki XL7 ครับ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 779,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ
อ๋อครับผม
105
105 แรงม้าอ๋อครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงของกำลัง
แรงม้า ครับผม แล้วก็
แรงม้ากำลังดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่ แล้วก็ในส่วนของกระจังข้างหน้าครับ เป็นแบบรังผึ้งนะครับ กับโครเมียมออกแบบโลโก้ซูซูกิสวยงามครับโฉบเฉี่ยว แล้วก็มาในส่วนของไฟหน้าครับ เป็นหลอดแบบฮาโลเจนครับ แล้วก็ LED Daytime Lighting ช่วงเวลากลางวันจะมีแสงไฟตรงนี้นะครับ
อ๋อถือว่าเส้นตรงนี้เขาเข้ากับในเรื่องของลวดลายตรงนี้เลยพอดีใช่ไหมฮะอ๋อครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มาในส่วนของ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ สวยงามเช่นกัน แล้วก็ ชุดแต่งตัวนี้ก็มีเสริมมาให้นะครับชุดเป็นชุดแต่งของ XL7
ครับผมระบบในเรื่องของระบบเบรกเป็นยังไงบ้างครับนี่อันนี้ผมสังเกตเห็นล้อครับอันนี้เป็นล้อแม็กที่ค่อนข้างสวยพอสมควรครับ
ระ บบเบรกเป็นล้อขอบ 16 นะครับ ขอบ 16 สวยงามมี ระบบ ABS ครับ ABS 2 คู่หน้าครับตัวนี้
ครับนี่ก็สังเกตเห็นลวดลายตัวนี้นี่ค่อนข้างโดดเด่นพอสมควรใช่ไหมฮะลวดลายของล้อแม็กเนาะก็
ครับครับ เป็นล้อแม็กที่มากับตัวรถนะครับตัวนี้
ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่เดี๋ยวเราต้องเดินอ้อมไปฝั่งนี้ครับ
ครับผม
นี่เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหค่อนข้าง ดูสปอร์ตพอสมควรนะครับนี่มีจออันนี้เป็นจอ
ครับตัวนี้ จอขนาด 10 นิ้วครับ จอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ทั้ง iOS แล้วก็ Android ได้ครับ เชื่อมต่อ YouTube ฟังเพลง GPS ของเราได้ครับผม
โอ้ครับก็ถือว่าใช้งานได้ครบครันนะครับจอของเราเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นระบบเกียร์ของ
บุเกียร์แบบ CVT 4 Speed นะครับ
อ๋อครับ
เป็นมาตัวนี้
นี่ ก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ
ปรับได้ 2 ระดับนะครับ ไฟฟ้าแล้วก็มีปุ่มของเพิ่มลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเขาได้เลยครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ปุ่มเปิดปิดครับ ปุ่ม off start นะครับ มาเนี่ย
อ๋อเวลาสตาร์ทคือเราแค่กดปุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อครับผมสตาร์ทได้แบบง่ายๆเนาะ
แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าครับ สามารถปรับได้4ระดับนะครับ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะผ้าหุ้มนะครับ ได้สวยงาม
นะครับก็ด้านในนี่ต้องบอกว่าให้ลวดลายที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ดูได้แบบโอ้โหค่อนข้างที่จะเป็นรถครบครันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นรถครอบครัวรถ7ที่นั่ง
ครับผม ครับ
เนาะดูเบาะของเขานี่ค่อนข้างที่จะยกสูงพอสมควรเนาะด้านหลังนะครับ
บริเวณด้านหลังนะครับ สามารถเชื่อมต่อบริเวณที่จุดบุหรี่นะครับ เชื่อมกับพวกโทรศัพท์ของเราสามารถเชื่อมต่อได้เลย แอร์ตัวนี้สามารถปรับได้4ระดับนะครับ เป็นแอร์ด้านหลังด้วย
อ๋อจะมีแอร์ตอนที่2ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
เพราะว่าคนที่นั่งแถวที่3เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแอร์จากด้านหน้าจะมาไม่ถึงตอนหลัง
ครับ จะได้ไม่แย่งความร้อนกันเลย
นะครับตัวนี้ นะครับ
ในส่วนของเบาะ ตอนที่2นะครับปรับได้60 40นะครับผมสามารถปรับได้60 40 ครับผม
ครับ อ๋อการปรับก็ปรับประมาณนี้ใช่ไหมฮะอ๋อไม่ถึงกับว่ายากนะครับปรับง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ สามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ครับ
พับลงได้นะ
สามารถพับลงได้ครับ ตัวนี้ครับผม
นี่ ถ้าเกิดว่ามีของที่เป็นยาวๆหน่อยก็สามารถใส่มาจากด้านหลังได้
ใช่เช่นกันครับส่วนนี้
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างครับเวลาที่เราเปิดขึ้นมาจากด้านหลังจะเป็นยังไงบ้างนี่ให้เรา
ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ สามารถพับได้50 50เลย
อ๋อเขาจะพับไปแบบนี้ใช่ไหมครับ
ส่วนนี้ครับ สามารถ บรรจุของได้อย่างเต็มที่ครับพับได้50 50เลยครับ ใครที่มีของก็สามารถ ได้เลย
อ๋อครับอันนี้เป็นช่องใช้ในอ๋อช่องเก็บของครับโอ้โหถือว่ากว้างนะครับ
ช่องเก็บของครับ ใช่ครับผม สามารถความแข็งแรงครับนี่
นี่สามารถใส่ของได้เยอะ โอ้โห
นั่งได้ไม่หักเลยครับสบายๆเลยครับผม
นะครับถือว่าแข็งแรงพอสมควรครับตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็เป็นรถยนต์รุ่น
XL7 ครับ Suzuki XL7
XL7 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมกันที่บูธกิจกรรมของเรานะครับก็ทั้งหมดวันนี้มีทั้งหมด5คัน5รุ่นนะครับก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นกันนะครับ
ครับผมครับ ครับ ได้ครับผม
คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเดินอ้อมมาฝั่งนี้หน่อย